สวัสดีครับ พบกับครูพี่มดนะครับ ก็วันนี้พอดีมาประชุมนะครับช่วงบ่ายนะสำหรับตำรวจ กองกำกับการนะครับ ศูนย์ฝึกอบรมวิชาเทคนิคตำรวจสื่อสารนะครับ นี่ก็จะเป็น อนุสาวรีย์ของพลตำรวจ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์นะครับ พื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะนะครับบกก็จะอยู่ตรงนี้นะ บรรจุใหม่ก็คงจะต้องมาฝึกอบรมตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ช่วงบ่ายก็จะมีประชุมหน่วยงานความมั่นคงนะครับ ของ อ่า กองทัพด้วยนะครับส่วนมากก็จะเป็น ตำรวจก็จะเป็น organize นะครับสำหรับ งานประชุมช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้กรุงเทพฝนตกนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อ่า ก็โอเคนะครับสำหรับเจ็ดสอง เจ็ดสามนะเตรียมตัวไว้นะครับเจ็ดหนึ่งเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าอยู่สารสนเทศตรงนี้หรือเปล่าคงไม่ใช่นะครับแต่ว่าเจ็ดสอง เจ็ดสามอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ ช่วงมรสุมนะก็ขอให้น้องๆตั้งใจนะครับสำหรับเจ็ดสอง เจ็ดสามแล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับตอนนี้ให้ทีมงานจะทำคลิปนะครับแนะนำ การสถานที่สอบนะตอนนี้ก็ให้น่าจะสอบส่วนกลางนะครับสอบส่วนกลางก็คืออ่าสอบที่ อ่าสอบที่อ่า ราชภัฏอ่าวไลยอลงกรณ์นะครับที่ปทุมธานีเนาะนะครับก็ขอ อ่าให้น้องๆนะครับเตรียมตัวการเดินทางนะครับสำสำหรับผู้ที่จะสอบจะสอบวันที่สิบสองนี้ใช่ไหมครับ โอเคเนาะนะครับ โอเคครับเจอกัน พี่เข้าประชุมก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ